เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อทีมของเราบุกไปเยือนทางอัตแลนตาที่แบกาโมในประเทศอิตาลีสำหรับการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สอง ซึ่งทีมของเราก็สามารถคว้าชัยชนะกลับออกมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูโทนในการยิงลูกจุดโทษของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตั้งแต่นาทีที่เจ็ดของการแข่งขัน อย่างไรก็ตามสกอร์ดังกล่าวนั้นก็ไม่เพียงพอต่อการช่วยให้ทีมของเราพลิกสถานการณ์กลับมาผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกหลังจากเป็นฝ่ายปราชัยมาก่อนในการแข่งขันเกมแรกที่แอนฟิลด์ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ทั้งนี้ระหว่างเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวมันก็มีจังหวะที่ทางโคดี้กักโปดาวยิงดัชแมนของทีมเราที่ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้แทนที่ในตำแหน่งของทางดาร์วินนูนเยสได้โอกาสเลี้ยงลุยขึ้นมาทางริมเส้นกราบซ้ายก่อนที่เขาจะพยายามโชว์การตอกส้นส่งบอลต่อให้กับทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายของทีมเราที่เติมเกมลุกตัดหลังขึ้นมาช่วย ทว่าสุดท้ายแล้วบอลลูกดังกล่าวก็ไปไม่ถึงดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์และถูกทางแนวรับของทางอัตแลนตาสามารถลุมดักเอาไว้ได้โดยที่ตัวของทางกักโปเองก็ไม่ได้มีความพยายามจะวิ่งไปไล่เอาบอลกลับคืนมา นั่นทำให้ทางสตีฟแม็กมานามานอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้กับทาง ที เอ็น ที Sport ระหว่างการถ่ายทอดสดของการแข่งขันในเกมนี้อยู่ด้วยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวของทางดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้อย่างหนักหน่วงว่าเล่นแบบขี้เกียจจนเกินไปและมันก็ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของทีมด้วย โคดี้กักโปเป็นคนทำบอลเสียแถมเขายังจะมาขี้เกียจไล่บอลอีกแม็กมานามานกล่าว ลิเวอร์พูลมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังการที่คุณไปทำอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นโดยไม่ได้คิดหรือไตร่ตรองมันอาจจะส่งผลร้ายต่อทีมได้และก็อาจจะทำให้พวกเขาถูกลงโทษในสนาม ไหนๆก็พูดถึงควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของอีกหนึ่งอดีตนักเตะของทีมเราเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางปีเตอร์คราวช์อดีตดาวยิงร่างโย่งที่ออกมาแสดงทัศนะถึงฟอร์มการเล่นของทีมเราตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผลงานเริ่มจะตกลงมาตามลำดับ ทั้งนี้ตัวของคราวช์เองก็ได้ตั้งข้อสังเกตเลยว่าทีมของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่ที่บุกไปปราชัยต่อทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลสำหรับการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อน สี่ประตูต่อสาม ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วชัยชนะเหนือทางอัตแลนตาเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นก็เป็นการคว้าชัยได้เพียงนัดที่สามของทีมเราเท่านั้นนับตั้งแต่ความปราชัยต่อทางยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ดังกล่าวข้างต้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตัวของคราวช์เองออกมาให้คำจำกัดความในเรื่องนี้ว่าลิเวอร์พูลได้แสดงให้เห็นถึงอาการช็อกที่ยังคงไม่หายสำหรับทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์จากการที่สมควรจะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรในช่วงที่ผ่านมาแต่กลับเป็นทีมของเราที่ปราชัยกลับออกมาเองในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลของเราเล่นได้ดีอะไรเลยนะหากคุณสังเกตผลงานของพวกเขาตั้งแต่เกมที่บุกไปพ่ายให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต้นมาคราวช์กล่าว ผมคิดว่านั่นเป็นหนึ่งในอาการที่พวกเขายังคงช็อกไม่หายกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในเกมนั้นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องรีบทำในช่วงเวลานี้ก็คือการเรียกความมั่นใจของพวกเขาให้กลับคืนมาโดยเร็วที่สุด แล้วการที่พวกเขาจะสามารถทำเช่นนั้นได้มันก็ต้องเริ่มต้นจากการดึงสติของตัวเองกลับมาพยายามที่จะเอาบอลกลับมาให้เร็วที่สุดเมื่อมีการเสียบอลไปจากนั้นก็ต้องมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นในจังหวะที่จะสามารถตัดสินเกมได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งสถิติที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันกับทางอัตแลนตาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวตนของทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราได้ดีที่สุดเพราะมันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองเป็นคนที่มักจะให้โอกาสกับบรรดานักเตะดาวรุ่งทั้งหลายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเคสของทางเคอร์ติสโจนคอนอร์แบดลีย์สเตฟานไบเซติชคีวินคีเลเฮอร์และคนอื่นๆอีกมากมายที่ถูกผลักดันให้มาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ล่าสุดหลังจากที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนตัวฮาวิเอนเลียตมิดฟิลด์อนาคตไกลของเราลงสนามมาในครึ่งเวลาหลังของเกมกับทางอัตแลนตาเมื่อคืนนี้มันก็ทำให้ตัวของคล็อปเองได้สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้น เมื่อมันกลายมาเป็นการให้โอกาสกับนักเตะที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งจากการแข่งขันในทุกรายการฤดูกาลนี้ซึ่งมันก็เป็นการทำลายสถิติเดิมในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรของเราที่ได้เคยทำเอาไว้กับการให้โอกาสกับนักเตะอายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามมากที่สุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งในฤดูกาลเดียวย้อนกลับไปเมื่อซีซั่น หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือสถิติที่คงอยู่มาแล้วนานกว่า สามสิบเอ็ด ปี ไม่เพียงเท่านั้น การที่ทางคล็อปป์ตัดสินใจส่งทางเจเดนแดนอีกหนึ่งศูนย์หน้าดาวโรจน์ของทีมเราลงสนามมาด้วยในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน มันก็ยังเป็นการเพิ่มสถิติตัวเลขดังกล่าวให้กับเขาไปในตัว ด้วยการให้โอกาสกับนักเตะอายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ลงสนามไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งในฤดูกาลเดียว และนี่ก็คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าเขาเป็นคนที่มักจะให้โอกาสกับบรรดาดาวรุ่งอยู่เสมอ หลังจากฟังสถิติของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อหมีจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของตัวทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองกันบ้าง กับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เขาก็ได้ออกมายอมรับเลยว่ามันเป็นความผิดหวังที่ทีมต้องตกรอบไป แต่ในอีกด้านหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเราก็สามารถกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้ง และในตอนนี้เมื่อมันไม่มีฟุตบอลถ้วยรายการใดให้เราจะต้องพะวงอีกแล้ว มันก็ทำให้คล็อปป์ได้ออกมาประกาศลั่นเลยว่าเขาจะขอพุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่การช่วยเหลือให้ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองให้จงได้หลังจากเรามีแต้มตามหลังทางจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นจากการแข่งขันที่เหลืออยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายหกนัดของซีซั่น ในตอนนี้เรากลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งแล้วนะคล็อปป์กล่าว เรามีเวลาพักสองวันครึ่งเพื่อทำให้มั่นใจว่าสภาพร่างกายของเราจะฟื้นตัวกลับมาพร้อมสำหรับเกมกับทางฟูแล่ม นั่นจะเป็นอีกเกมที่ยากมันจะแตกต่างจากการแข่งขันในนัดนี้แต่แน่นอนว่ามันยากไม่ต่างกันเราต้องมาดูว่าใครพร้อมที่จะลงสนามต่อเนื่องได้บ้าง ทว่าลูกทีมของผมได้แสดงให้เห็นถึงการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมผมไม่แปลกใจกับเรื่องนั้นเลยเพราะพวกเขาแสดงมันให้เห็นออกมาอยู่เสมอดังนั้นมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลาย แน่นอนว่าผลการแข่งขันที่ออกมาผมย่อมจะต้องรู้สึกผิดหวังจากการตกรอบไปแต่ในอีกด้านหนึ่งผมก็มีความสุขกับช่วงส่วนใหญ่ของเกมนั่นแหละคือความรู้สึกของผม ในตอนนี้เรามาเน้นที่การแข่งขันที่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้เราหวังจะไปที่ดับบินแต่เราทำมันไม่สำเร็จแม้กระนั้นเราก็ยังเหลือลุ้นอีกหนึ่งถ้วยและเราจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อมัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากับหนึ่งในสตาร์ดังอย่างทางจามาลมูเซียร่าแนวรุกตัวเก่งของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการเตรียมย้ายทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจในตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้อยู่ด้วย แต่จะต้องออกแรงแย่งตัวเขาแข่งกับทางคู่แข่งร่วมลีกอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และทางเชลซีที่ต่างก็จับจ้องเขาอยู่ตาเป็นมัน สำหรับจามาล มูเซียร่าแล้วเรากลับมาสู่จุดที่มันมีกระแสข่าวออกมาอย่างมากมาย โดยในเคสนี้มันมาจากประเทศอังกฤษเอง โลมาโนกล่าว หากคุณจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เขาก็มีข่าวอย่างหนักกับทางลิเวอร์พูลและสิ่งที่ผมจะบอกกับพวกคุณก็เหมือนเดิมมาเสมอ เช่นเดียวกันกับสิ่งที่ผมจะบอกในวันนี้ เราได้ยินข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วย ทางเชลซีเองก็เหมือนกัน อันที่จริงแล้วบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วโลกและแม้แต่ในประเทศสเปนก็ชื่นชอบในตัวของมูเซียร่า นี่ถือเป็นเรื่องปกติมาก สโมสรระดับท็อปต่างก็จับตาดูเขา เพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลก แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแฟนตัวยงของเขา เชลซีเองก็ด้วย รวมถึงทีมในประเทศสเปน และคนจากภายในสโมสรลิเวอร์พูลเอง มันมีหลายทีมระดับท็อปที่ตามเกาะติดสถานการณ์ของทางมูเซียร่าอยู่ เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อันแสนจะพิเศษ แถมสัญญาของเขาก็กำลังใกล้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ